สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 ครับ มาเบิ่งลักษณะอากาศกันก่อนเนาะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับผมก็มีบริเวณความกดอากาศสูงนะครับ กำลังปานกลางจากประเทศจีนนะครับผม ก็ยังคงปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราอยู่นะครับผม ลักษณะเช่นนี้นะครับผม ก็สิเฮ็ดให้บริเวณภาค ตะวันออกเฉียงเหนือของเรานะครับผมก็ มีอากาศเย็นแหน่จักหน่อยนะครับแล้วก็ มีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่นะครับผม ต่อมานะครับผมภาพถ่ายดาวเทียมนะครับจากที่ปรากฏนะครับผมตอนนี้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานะครับผมก็สิมีเมฆปกคลุมเป็นส่วนหลายนะครับ ต่อมานะครับผมเรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็พบกลุ่มฝนเล็กน้อยนะครับบริเวณจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เรดาร์สกลนครนะครับผมตอนนี้ก็ ตรวจพบกลุ่มฝนเล็กน้อยนะครับบริเวณจังหวัดนครพนมนะครับ ทาง ประเทศลาวนะครับผม ครับสำหรับมื้อนี้นะครับผมก็ มีเมฆ เป็นส่วนมากนะครับกับมีฝนบางพื้นที่นะครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 27 ถึง 30 องศาเซลเซียสนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดก็อยู่ที่ประมาณ 16 ถึง 22 องศาเซลเซียสนะครับ ครับมาเบิ่งอุณหภูมิรายจังหวัดนะครับผมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเรานะครับ อุณหภูมิสูงสุดมื้อนี้นะครับผมที่ 30 องศาเซลเซียสนะครับบริเวณจังหวัดหนองคายและก็จังหวัดเลยนะครับผม ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดนะครับให้ที่ 16 องศาเซลเซียสนะครับอยู่บริเวณจังหวัดสกลนครนะครับ ครับต่อมานะครับผมมาเบิ่งคาดหมาย7มื้อข้างหน้านะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับผมวันที่4นะครับผม มีฝนเล็กน้อยนะครับผมวันที่5นะครับ และหลังจากนั้นนะครับวันที่6 7 8 9 10นะครับผมฝนกะ ที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผม โดยมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นพร้อมนะครับ อุณหภูมิสูงสุดในเวลากลางวันนะครับผมกะ เพิ่มขึ้นในวันที่5นะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นวันที่6 7 8เป็นต้นไปนะครับ จะลดลงเล็กน้อยนะครับ ว่าจั่งซี้ก็อยู่ประมาณในเกณฑ์ทรงตัวอยู่นะครับผม ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดนะครับก็มีเกณฑ์เพิ่มสูงขึ้นนะครับผมตั้งแต่วันที่ 4เป็นต้นไปนะครับจนฮอดวันที่10นะครับส่วนค่า PM 2.5 ในช่วงนี้นะครับผม ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับแล้วก็สิดีเพิ่มขึ้นในวันที่7 8 9 10นะครับผม ครับสำหรับช่วงนี้นะครับก็อยากจะฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับผมก็ ให้ดูแลสุขภาพนะครับเนื่องจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับผมแล้วก็ ในช่วงกลางถึงท้ายสัปดาห์นะครับก็ให้ระวังเรื่องของฝนฟ้าคะนองนะครับผมให้ระวังต้นไม้ใหญ่และก็ป้ายโฆษณาที่บ่แข็งแรงนะครับ ครับสำหรับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน กับผมมีเพียงแค่นี้ ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว